เราเลิกกันเถอะ ฉันจะให้โอกาสกับคุณหนูเจียน
เธออยากหย่ากับฉันแบบนี้จริงเหรอเพราะเจียนอีหนิงใช่ไหม
นี่มันเกี่ยวอะไรกับอีหนิงล่ะ
อีหนิง เธอเรียกชื่อเขาใกล้ชิดจังเลย เขาเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศไม่นานมานี้เอง คุณแอบไปพบเขาลับหลังฉันเมื่อไหร่
ซังฮั่นอุยคุณเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ให้แค่คนลืมไม่ลงแฟนเก่าที่แสนดีแต่ไม่ให้ฉันมีเพื่อนปกติใช่ไหม
เพื่อนเหรอ เขาดูสนใจคุณมาก น่าจะไม่ใช่แค่เพื่อนธรรมดาหรอกเหรอ
คิดยังไงก็แล้วแต่ยังไงก็ตาม ฉันจะหย่ากับคุณ
อะคุณหนูสื่อสวัสดี อาหารเช้าพร้อมแล้ว ล้างมือแล้วกินได้เลย
คุณเจียน หมายความว่าอะไร
คุณหนูสือ คุณพูดอะไรอยู่ ฉันฟังไม่เข้าใจเลย
ฟังไม่เข้าใจเหรอ ที่บ้านก็ไม่ได้ไม่มีคนรับใช้ทำไมต้องตื่นเช้ามาทำอาหารเช้าจนเต็มโต๊ะแบบนี้คุณตั้งใจจะทำให้ใครประทับใจ
คุณหนูสือ คุณเข้าใจผิดหรือเปล่า ฉันทำอาหารเช้านี้ก็เพื่อขอบคุณที่เมื่อคืนคุณให้ที่พักกับฉันนะคะ ไม่มีเจตนาอื่นอะฉันไม่ได้จะแย่งอาวี่ไปจากคุณด้วย
คุณไม่ต้องแสดงท่าทางให้ฉันเห็นหรอก ถ้าคุณอยากที่จะกลับไปอยู่กับเซิ่งฮั่นอุ๋ยจริงๆบอกเขาเถอะเซ็นชื่อในเอกสารการหย่าแค่นั้นก็พอ
คุณหนูสือ ฉันไม่ได้มีเจตนาที่จะแย่งอาวี่ไปจากคุณจริงๆฉันแค่ต้องการมีที่อยู่บ้าง
อะไร
กรุณาปล่อยฉันไปเถอะนะคะ
เสี่ยวโย่เสวียน คุณทำอะไรอยู่
อาอี้ดูเหมือนว่าคุณหนูสือไม่ค่อยชอบฉันเท่าไหร่ ฉันคงต้องไปแล้ว
คุณไม่ต้องไป ไม่มีอุบัติเหตุเมื่อ5 ปีก่อน บ้านหลังนี้จะเป็นของคุณอยู่แล้ว
เซิ่งฮั่นอุย คุณชอบดอกบัวขาวแบบนี้เหรอ คุณทำให้ฉันตะลึงจริงๆคุณ
เสี่ยวโย่เสวียน
โอเค พวกคุณมีใจให้กันแล้ว และทำให้ฉันเหมือนเป็นคนที่มาขัดขวางแผนของพวกคุณ บอกเลยนะเซิ่งฮั่นอุยตอนที่แต่งงานกับฉันไม่ใช่เพราะฉันบังคับ ตอนนี้คุณบอกว่าเธอคือความรักของคุณทำไมตอนนั้นไม่บอกอะ
ใช่เสี่ยวโย่เสวียน เรื่องนี้นะ
ดูเหมือนว่าคุณเจียนคงไม่ต้องหาบ้านแล้ว ฉันจะย้ายออก ฉันจะย้ายออกไปเพื่อให้พื้นที่พวกคุณสองคน
เอาอี้คุณหนูสือโกรธหรือเปล่า อย่าห่วงฉันไปเลย รีบไปหา
ไม่ต้องสนใจ เธอไม่มีเงินและไม่มีงานทำระบายเสร็จแล้วเธอก็กลับมาเอง
แต่เธออยู่คนเดียว
ไม่มีแต่ทานข้าวเถอะ
ข่าวลือที่ว่าคุณหนูคนที่สองจากบ้านตระกูลสือเป็นคนโง่ดูท่าจะเป็นเรื่องจริง แค่นี้ยังจะมาสู้กับฉัน
บอส เช้าขนาดนี้จะรีบไปไหนอะแผลที่หัวหายยัง?
ขับรถไปดูบ้านกับฉันหน่อย
เกิดอะไรขึ้นทะเลาะกับพี่ฮั่นอี้เหรอ
ฉันจะหย่ากับเขา
อะไรนะ บอสครับการกระทำของพี่เขาอาจจะทำให้หงุดหงิดก็จริงอะแต่ว่าการหย่ากันนี่เป็นเรื่องใหญ่ของสองครอบครัวเลยอย่าด่วนตัดสินใจดีกว่านะ
เจียนอีซินกลับมาแล้วฉันยังจะอยู่ที่นี่ไม่ยอมไปเหรอ
คุณบอกว่าใครนะ
ฉันพูดถึงพี่สาวคุณเจียนอีซินที่ยังไม่ตายถึงกลับมา
ไม่จริงอะมันเป็นไปไม่ได้นี่ก็ผมน่ะเห็นเธออยู่ในหลุมศพจริงๆ
คุณถามฉันฉันจะไปถามใครโดยรวมแล้วซึ่งฮันหวีรักเธอมากรักมากที่สุดยังพาเธอไปที่เรือนหอของเราให้เธอพักที่นั่นไม่ใช่แค่ต้องการบังคับให้ฉันหย่าหรอใครจะไปสนล่ะ
วันนี้ก็ไม่ใช่วัน April Fool Day แต่ที่พูดมาเนี่ยผมไม่เข้าใจคุณเลยเป็นไปไม่ได้ที่บอกว่าเธอกลับมาแม้ว่าเธอจะไม่ติดต่อพี่ฮั่นอี้แต่ก็ต้องติดต่อครอบครัวมั่งสิเธอไม่ใช่คนแบบนั้น
ถ้าคุณพูดแบบนี้มันก็ค่อนข้างแปลกจริงๆเอาล่ะไม่สนแล้วยังไงก็แล้วแต่คุณพาฉันไปซื้อบ้านก่อนฉันอยากย้ายออกเร็วๆนี้
ตอนที่คุณขอแต่งงานกับฉัน ฉันเคยบอกไว้ว่าในบ้านต้องมีสวนขนาดใหญ่ คุณยังจำได้อยู่เหรอ
แน่นอน ทุกคำพูดที่พูดกับฉัน ฉันจะจำทุกคำ
อาอี้รู้สึกดีมากที่ได้พบคุณอีกครั้ง เสียดายที่ตอนนี้คุณแต่งงานแล้ว เรื่องระหว่างเรา สุดท้ายก็ต้องพลาดกันไป
ฉันเคยบอกว่าฉันจะดูแลคุณ ฉันจะไม่ผิดสัญญา คุณอย่าคิดมาก ดูแลร่างกายให้ดีแล้วค่อยว่ากัน หมอที่ฉันนัดให้คุณไว้มาถึงแล้ว มาเก็บของเตรียมตัวเดินทาง
ฉันยังไม่พร้อม ขอเปลี่ยนวันก่อนได้ไหม จะให้หมอที่ไม่รู้จักมารักษาฉัน อาจจะรู้ได้ว่าฉันไม่เคยผ่าตัดเลย แถมฝ่ายนั่นก็เป็น
อีซิน คุณมีความกังวลอะไรไหม
ฉัน <coughs> อาอี้หลายปีที่ผ่านมาได้รับการรักษามานาน ฉันได้พบทั้งความหวังและผิดหวัง ฉันไม่อยากมีความรู้สึกแบบนั้นอีกแล้วอาอี้ให้เวลาฉันหน่อยได้ไหม
ถ้างั้นก็รอจนกว่าเมื่อคุณพร้อมแล้วเราค่อยไปหาหมอด้วยกัน
ขอบคุณนะอาอี้คุณดีกับฉันมากเลย เออขอโทษนะอาอี้ฉันลืมไปว่าเราไม่ได้เป็นแฟนกันแล้ว เราไม่ควรใกล้ชิดกันแบบนี้
เมื่อเราไม่ได้ไปหาหมอแล้วฉันจะกลับไปที่บริษัทก่อน มีอะไรที่คุณต้องการไหม ต้องการอะไรเรียกป้าหลินได้
อืม อาอี้แม้จะยุ่งกับงานแต่ไม่ควรหักโหมนะ ไปพักผ่อนก่อนเถอะ
วันนี้มีเรื่องเยอะหน่อย ตอนนี้กี่โมงแล้ว
เกือบจะตีหนึ่งแล้ว
มันดึกขนาดนี้แล้วทำไมเด็กคนนั้นยังไม่กลับมา
อาอี้คุณพูดอะไร
ไม่มีอะไร คุณพักผ่อนก่อนเถอะ ฉันยังมีเรื่องต้องจัดการ
งั้นก็ได้ อย่าลืมพักผ่อนเร็วๆนะ
ดี คุณก็เหมือนกัน ฮัลโหล ไปที่บ้านตระกูลสือหน่อย ดูซิถ้าคุณนายน้อยอยู่ที่นั่น พากลับมาที่นี่ ฮัลโหล
คุณชายครับผมไปที่บ้านของตระกูลสือแล้วตระกูลสือบอกว่าคุณนายน้อยไม่ได้กลับบ้านไป
ไม่ได้กลับไปเหรอ ตามหาต่อไป
ครับ
เธอไม่มีเงินที่บ้านตระกูลสือเธอก็ไม่ได้รับความโปรดปรานยิ่งไม่มีเพื่อนกลางดึกแบบนี้หวังว่าเธอจะไม่เจอปัญหาอะไรอีก
บอส ช่วงนี้คงต้องขอโทษที่ให้คุณอยู่ที่นี่ไปก่อนน่ะบ้านที่ซื้อใหม่แม้ว่าจะเข้าอยู่ได้เลยแต่ว่าต้องจัดการอะไรก่อนน่ะแล้วก็ผมว่าจะซื้อของบางอย่างให้คุณเนี่ย
ขอบคุณนะอีหนิง
นี่บอส คุณมาเกรงใจกันแบบนี้ทำให้ผมรู้สึกเกรงไปด้วยเลย
คุณเนี่ยแค่เด็กกว่าฉันนิดหน่อยถ้าฉันมีน้องชายที่ใส่ใจแบบนี้ก็คงดี
แล้วผมไม่ใช่น้องชายคุณเหรอ น้องชายแท้ๆแต่ต่างพ่อแม่ไง Happy birthday to you Happy birthday to you พี่สาวสุขสันต์วันเกิดนะ ถึงแม้เมื่อก่อนจะตีกันบ่อยๆแต่ว่าก็รู้สึกโชคดีมากที่มีพี่นะ สิ่งที่อยากจะบอกก็คือผมจะเป็นน้องชายของพี่ตลอดไป แล้วก็จะคอยช่วยเหลือกัน
ดีเลย
บอส บอสเป็นอะไรไปอะ
สือโย่เซวียน อีหนิงพวกคุณสองคนทำอะไรอยู่
พี่ฮันวี่เราสองคน
เราสองคนทำอะไรอยู่คุณมองไม่เห็นเหรอเมื่อกี้ฉันกับอีหนิง
สือโย่เซวียน
ทำไมคุณถึงโกรธขนาดนี้ ให้แค่คุณกลับไปหาคนรักเก่าแต่ห้ามฉันมีความรักกับหนุ่มน้อยใช่ไหม
ฉันก็ไม่ควรยุ่งกับเธอ
พี่
คุณชายใหญ่คุณนายน้อยทำไมต้องกอดคุณชายใหญ่ด้วยล่ะคุณรู้ไหมว่าคุณชายใหญ่เสียเวลาไปเท่าไหร่ในการตามหาคุณน่ะ คุณชายใหญ่รอผมด้วย
แล้วไงล่ะ ฉันก็ยังไม่สามารถสู้กับเจียนอีซินได้
บอส คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ฉันไม่เป็นไร แค่รู้สึกเหนื่อยอยากพักแล้ว
ถ้างั้นคุณพักก่อนเถอะ ถ้าจัดการเรื่องบ้านเสร็จเดี๋ยวผมมารับ
โอเค
บ๊ายบาย
คุณหนูสื่อจะย้ายออกแล้วเหรอ คุณย้ายออกก็ถูกแล้วเดิมที่วิลล่าแห่งนี้คือเรือนหอที่อาอุยเตรียมไว้ให้ฉัน งานออกแบบทุกชิ้นในบ้านนี้เราก็ทำเสร็จร่วมกัน คุณอยู่บ้านหลังนี้มานานเกินไปถึงเวลาต้องออกไปตั้งนานแล้ว ฉันพูดอยู่นะได้ยินไหม
คุณเจียน คุณแกล้งเก่งจังเลยนะซึ่งฮั่นอุยรู้ไหม
เธอ ไม่ต้องมาใช้อาวีมาข่มขู่ฉัน คนที่อาวีรักก็คือฉัน เขาไม่ได้บอกแค่ครั้งเดียว ไม่ว่าฉันจะเป็นยังไง เขาจะรักแค่ฉันคนเดียว ในใจของเขาระหว่างฉันกับคุณ มันต่างกัน
ถ้าเป็นอย่างนั้น ทำไมคุณยังมาที่นี่เพื่อแสดงตัวล่ะหรือคุณคิดว่าซึ่งฮั่นอุยไม่รักคุณเหมือนก่อนแล้วทำให้คุณรู้สึกวิตกกังวล
ไม่มีทาง อาวีจะรักแค่ฉันคนเดียวเท่านั้น เขาแต่งงานกับเธอเพราะความกดดันจากบ้านตระกูลซังไม่มีความรู้สึกต่อกัน
งั้นก็เยี่ยมเลยสำหรับเขาผู้ชายที่คลั่งรักถึงขั้นทำให้สูญเสียสติในการสืบทอดฉันก็ไม่สนใจ
สิทธิ์ในการสืบทอด <laughs> สือโย่เซวียนเธอยังไม่รู้ใช่ไหมเหตุผลที่อาวีออกจากบริษัทเซิ่งซื่อและทุ่มเทให้กับบริษัทติ่งเซิ่งอาจเป็นเพราะว่าติ่งเซิ่งคือบริษัทที่ฉันก่อตั้งร่วมกันกับเขาตอนนั้น
คุณพูดว่าอะไรนะ ติ่งเซิ่งคือบริษัทที่เธอกับเขาก่อตั้ง
ตอนนั้นเรายังอยู่เรียนมหาวิทยาลัยก็เริ่มก่อตั้งติ่งเซิ่งด้วยกัน เราตกลงกันแล้วเราจะร่วมกันสร้างติ่งเซิ่งให้กลายเป็นอาณาจักรธุรกิจระดับโลก ถึงแม้ว่าเขาจะคิดว่าฉันตายไปแล้วเขาก็ยังไม่ลืมข้อตกลงของเราดังนั้นสือโย่เซวียนความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับอาอี เธอไม่ควรเข้ามาแทรกกลางได้เลย
แท้จริงแล้วก่อนหน้านี้เขาพยายามอย่างมากในการร่วมมือกับเทียนหมาก็เพราะเจียงอีซิน
แล้วก็ หน้าของเธอเหมือนกับหน้าของฉันเมื่อก่อนจริงๆ แต่จะมีประโยชน์อะไรล่ะ ตัวแทน ก็เป็นได้แค่ตัวแทนตลอดไป
คุณจะไปไหน
อาอีคุณหนูสือไม่ยอมอยู่ที่นี่ฉันเกลี้ยกล่อมเธอไม่ได้เลยคุณควรพูดให้ฉันหน่อย
ประธานซ่งกรุณาหลีกทาง
เราคุยกันหน่อย
ซ่งฮั่นอุย คุณจะคุยอะไรกับฉันล่ะคุณคิดว่าฉันเป็นคนโง่ใช่ไหม
คุณหมายความว่ายังไง
อาอีต้องโทษฉัน เมื่อกี้ฉันเผลอพูดออกไปว่าคุณหนูสือเหมือนกับฉันในอดีตมากเลยเพราะเหตุนี้
อีซิน นี่เป็นเรื่องระหว่างฉันกับเขา เธออย่ามายุ่ง
อาอีฉัน
อีซิน เชื่อฟังสิ
ได้ค่ะงั้นอาอีก็คุยกับคุณหนูสือให้ดีๆอย่าโกรธกันเลย
โอเค เสือโยเซียนก่อนที่จะแต่งงานฉันไม่รู้ว่าคุณและอีซินหน้าตาคล้ายกัน ฉันก็เพิ่งรู้คุณมาแต่งงานนี่เอง
ประธานซ่ง เราแค่แต่งงานกันเพื่อผลประโยชน์คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ฉันฟังมากขนาดนั้น
คุณไม่สามารถย้ายออกไปได้
แล้วทำไมฉันถึงย้ายออกไปไม่ได้
เพราะว่า คุณปู่จะไม่ยอม แม้จะโกรธก็ต้องมีขอบเขต
แล้วคุณคิดว่าฉันกำลังโกรธคุณอยู่ใช่ไหม
ถ้าไม่ใช่ล่ะ อย่าลืมนะตอนนี้คุณได้แตกแยกจากตระกูลสือแล้วถ้าคุณออกจากประตูนี้ไปก็ดูแลตัวเองไม่ได้อะ
ฉันจะสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ไหมไม่ต้องรบกวนคุณให้กังวลเรื่องนี้ เล็ก อีนิง ยุติโครงการการร่วมมือกับติ่งซ่งทันที เงินนี้ฉันไม่เอาแล้ว
โครงการของเราเพิ่งเซ็นสัญญาไปถ้ายกเลิกตอนนี้
ค่าชดเชยเท่าไหร่
50 ล้านเลยนะ
งั้นก็จ่ายเลย
ถ้าเป็นดอลลาร์ล่ะ
อย่าพูดถึง50 ล้านดอลลาร์เลย50 ล้านเท่าเชียงจ่ายไหวเลยผิดสัญญาก็ผิดไปฉันมีความสุข
ก็ได้ใครแต่งตั้งให้คุณเป็นเจ้านายผมเนี่ย
คุณชายใหญ่ไม่ดีแล้วไม่รู้เป็นใครที่เปิดเผยเรื่องที่คุณแกล้งตาบอดตอนนี้ในโซเชียลกำลังพูดถึงเรื่องนี้กันอย่างหนักข้างล่างก็มีนักข่าวมาเยอะมาก
ไม่เป็นไร บอกกับสื่อไปให้บอกว่าดวงตาของฉันได้รับการฟื้นฟูเมื่อเร็วนี้
งั้น คุณไม่คิดจะแกล้งตาบอดต่อไปแล้วเหรอ
ก่อนหน้านี้แกล้งตาบอดเพื่อความสะดวกในการทำงานตอนนี้ไม่จำเป็นแล้ว
โอเคผมเข้าใจแล้วอ๋อยังมีอีกเรื่องหนึ่ง บริษัทเทมหมาละเมิดสัญญากระทันหันและยกเลิกความร่วมมือกับบริษัทของเรา
อะไรนะ
ไม่เพียงแต่ยกเลิกความร่วมมือกระทั่งจ่ายค่าปรับมาทันทีดูท่าจะไม่มีช่องทางในการเจรจาแม้แต่น้อยคุณชายใหญ่ครับคุณเคยเข้าไปทำให้เจ้านายของเทียนหมารู้สึกไม่พอใจหรือเปล่าครับ
ฉันยังไม่เคยพบเจ้านายลึกลับของเทียนหมานั่นจะทำให้เขาโกรธได้ยังไงก็เป็นแบบนี้ ฉันจะโทรหานายอีหนิงถามดู สวัสดีครับ อีหนิง
พี่ฮั่นอี้ฉันรู้ว่าพี่จะถามอะไร แต่ถามไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก ผมแนะนำให้พี่ไปสนใจกับเรื่องครอบครัวดีกว่านะ
คุณชายใหญ่คำพูดของคุณเจี้ยนหมายความว่ายังไงครับ ผมยังไม่เข้าใจเลย
เขาบอกให้ฉันใส่ใจเรื่องครอบครัวให้มากขึ้น หรือว่าเป็นเพราะสือโย่เสวียน